กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักสู่คู่สู่คนเด้อ มาพบพ้อกันเช่นเคยในช่องเกษมพากินคือเก่าพี่น้องมา โอ้ มื้อนี้ <sighs> พากินหยัง ก้อยเดิกพี่น้อง 4 ทุ่มเกือบครึ่งแล้วพี่น้อง มา มาพี่น้องมา กินนำกัน บ่มีหยังดอกเมนู <coughs> กินหยังคนก็บ่เบิ่งหลาย ลองกินก้อยเบิ่ง เมนูประจำช่องพี่น้อง มา มาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เว้าบ่ลื่นคอ <coughs> นะ มื้อนี้มีผักกะเดาพี่น้อง นี่ ผักกะเดามาจากอุดรธานีพี่น้องมา <coughs> ขอขอบคุณหลายๆ ป้าเพิ่นเอามาให้พี่น้อง ทางอุดรเพิ่นเอามาให้ <coughs> ต้มมาเรียบร้อย สะเดา สะเดาหวาน ขมหน่อยๆ แหน่หน่อยหนึ่งครับ <coughs> มีส่ำนี้ละ ผักส่ำนี้ละ แล้วลูกโดดส่ำนี้ อะ เว้าหลายใหญ่ห่าง ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่มา อนุญาตวางไว้ ก่อนสิกินดิบกะเว้าดูเนาะ <coughs> ขออนุญาตปาดคำเลยพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ ไป มา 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 บาด ลุย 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 พี่น้องมา เว้าหลายใหญ่ห่าง พี่น้องสิว่าเว้าดู เอ้ย ยุงก็ได้เนาะ กระเทียม ปาด มื้อนี้แขนอังตังพี่น้องเอ้ย จังสี่บ่ มา คำแรกแหกหมาน มา จัดไป แต่ผักแพวมาก ผักนางเลิศ แบบใส่เลือดหน่อย เสียงพัดลมพี่น้อง มา หยอดน้อยหน่อย ข้าวก็เหนียว ข้าวใหม่อุ่น อุ่นรอบสองเหนียวเลยพี่น้อง ย่านมันบ่ฮ้อนก็เลยไปอุ่น มา บุกคำนี้ไง แนวมักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอามือยุบลงพี่น้อง อ๋อ พริกพี่น้อง ลูกโดด ผักเม็กอาจสิแก่เนี่ย มันมีซ้ำนี่ อ่ะ บ่แม่นผักเม็ก ผักหยังก่อน เห็นบ่ล่ะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ใส่เลือดหน่อยๆ เฮ็ดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หน่อยหนึ่ง แข็งอังตัง พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิบอก ผักแพว ผักแพว คัก แขนอังตัง ขมอำลำ นะ อาหารถืกธาตุนี่ กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง โอ้ สุดยอด โอ้ เผ็ดแท้ นี่พี่น้อง ห่อ ปาด โต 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 มา ครับ ครับ นำถือคลิปก่อน พี่จ้าพี่น้อง ออกหู โอ้ หินบาด คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มันสิยาว <coughs> กะเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับ โอ้ย ขอ